สวัสดีค่ะ พวกเรา trainee จากค่าย BibBibMusic ค่ะ
สวัสดีค่ะ ทาชาค่ะ
สวัสดีค่ะ วินนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ พาวค่ะ
สวัสดีค่ะ ปายนะคะ
สวัสดีค่ะ มิวสิกค่ะ
สวัสดีค่ะ แบมค่ะ
สวัสดีค่ะ แม็กกี้ค่ะ
ก็พวกเรานะคะก็ได้รับการคัดเลือกมาจากการออดิชั่นค่ะ ก็ตอนนั้นทางค่าย BibBibMusic ได้มีการจัดออดิชั่นขึ้นมาค่ะ พวกเราก็เป็นจริงๆมี 12 คนค่ะตอนนี้ที่ได้อยู่ในค่ายค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็จะอยู่ใน process การทำเพลงออกมาค่ะ
เราฝึกซ้อมกันมากี่เดือนแล้ว
น่าจะประมาณสัก 4 เดือนนะคะ ใช่ค่ะ
เป็นไงครับการซ้อม
อ๋อ พวกเราก็ได้ซ้อมหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ ทั้งการเต้น การร้องเพลง การแสดงนะคะ แล้วก็เรื่องการใช้โซเชียลมีเดียต่าง ๆ ทุก ๆ อย่างเลยค่ะ เรียกว่าค่ายเนี่ยสอนเราเยอะมาก ๆ เลยค่ะ ก็มีช่วงเวลาที่ยากบ้างค่ะ รู้สึกยังไงคะ
ค่ะสำหรับการที่พวกเรานะคะมาร่วมงานเปิดตัววง LastIdol ของประเทศไทยนะคะ ก็รู้สึกดีใจมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าทุกคนนะคะ ถ้าใครมีความสามารถมีความฝันเนี่ย ก็คว้าโอกาสนี้ไว้เถอะค่ะ รวมไปถึงพวกเราอาจจะ อุบอิบดีไหมนะ อาจจะเข้าร่วมก็ได้นะคะ
ก็อย่างวันนี้นะคะที่ได้ฟังมาหนูก็รู้สึกว่าทุกคนน่าจะได้รับแรงบันดาลใจค่ะ แล้วก็คงจะตั้งใจฝึกฝนนะคะ แล้วก็รวมถึงที่ค่ายด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สามารถติดตาม BibBibMusic ได้ที่ เพจ Facebook ที่ BibBibMusic นะคะ แล้วก็ IG BibBibMusic ค่ะ
แล้วก็ของพวกเราทุกคนนะคะ ก็ชื่อพวกเรา .BibBib ค่ะ ขอบคุณค่ะ